สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์กุดซี พันธ์ประเสริฐชัย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตา ใจพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พึงประสบแด่พี่น้องผู้ฟังผู้ติดตามรายการเสียงอิสลามทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้มีโอกาสมาพบกัน นะครับ ก็เพื่อที่จะให้เรา แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะครับได้รับความเมตตาของพระองค์ด้วยการ ฟังเรื่องราวของศาสนานะครับเพื่อที่จะให้หัวใจของเรานั้นเกิดความอ่อนโยนนะครับไม่แข็งกระด้าง เพราะการฟังศาสนานั้นถือว่าเป็นการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ พูดถึง นะครับบรรดาผู้ศรัทธาแล้วก็หัวใจของผู้ศรัทธาเนี่ยมีความสงบมีความนิ่งนะครับไม่กัดกุ้มมีแต่ความสบายอกสบายใจสาเหตุเพราะอะไรพี่น้องรู้ไหม เพราะเนื่องจากฟังศาสนา ผมจึงอยากถามพี่น้องทางบ้านนะครับว่าพอฟังศาสนาแล้วสบายใจไหม ฟังศาสนาแล้วมันรู้สึก นะครับโล่งอกไหม เรื่องราวที่มันคิดมันวุ่นวายอยู่ในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยมันสาโล่งไหม นะครับ การฟังศาสนามันจะขจัด นะครับสิ่งที่มัน กัดกุ้มสิ่งที่มันสร้างปัญหาให้เราคิดนั่นคิดนี่นะครับให้หัวใจของเรามีความสงบเพราะอันเนื่องมาจากการฟังนั้นก็คือเรากำลังรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาจึงตรัสในอัลกุรอานซูเราะห์อัรเราะห์นะครับอัลลอฮฺบอกอย่างนี้นะครับอูซุบิลลาฮิมินชัยฏอนิรเราะญีมอัลลซีนะอามานูวะตัตมะอินนุกุลูบุฮุมบิซิกริลลาห์อะลาบิซิกริลลาฮิตัตมะอินนุลกุลูบ นะครับบรรดาผู้ซึ่งที่มีอีมานมีความศรัทธามีความเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง เชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงยังไงอ่ะเชื่อมั่นนะครับถ้า เราปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ใช้เราทำอัลลอฮ์ห้ามเราออกห่างอัลลอฮ์จะประทานสวรรค์ให้ แต่ถ้าอัลลอฮ์ห้ามแล้วเราก็ทำ อัลลอฮ์ห้ามเราก็ทำนะ ไม่ใช่อัลลอฮ์ใช้เราทำนะอัลลอฮ์ห้ามเราก็ทำ นะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับเรานั่นก็คือนรกของอัลลอฮ์ที่จะเป็นผลตอบแทนของการกระทำของเรา ฉะนั้นบรรดาผู้ซึ่งที่มีอีหม่านอย่างแท้จริงเชื่อมั่นในผลตอบแทนที่อัลลอฮ์จะลาจะให้กับเรานะครับเราอีหม่านต่อพระองค์ วะตัตมาอินนุกุลูบุฮุมหัวใจของพวกคนเหล่านี้เนี่ยนะครับจะมีความสงบนิ่ง มีความสงบนิ่งเพราะอะไรล่ะบิซิกริลลาห์พี่น้องอันเนื่องมาจากรำลึกถึงอัลลอฮ์ ฉะนั้นส่วนหนึ่งของการรำลึกถึงอัลลอฮ์ตั้งแต่เช้าวันนี้คือละหมาด ละหมาดแล้วได้อ่านอัลกุรอานอ่านอัลกุรอานแล้วยังได้มีโอกาสฟังศาสนาจากวิทยุเสียงอิสลามเนี่ยพี่น้อง หัวใจของเราจะไม่มีความสงบได้ยังไงครับ ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายก็ พอเวลาไปไหนในรถเนี่ยนะครับเปิดกุรอานบ้างนะครับในรถอย่าให้ลูกเนี่ยเปิดนาชีดนะครับฟังอานาชีดกันฟังเพลงนะครับสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ก่อประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นแถมจะนำมาซึ่งบาปที่จะเกิดขึ้นทำให้หัวใจเนี่ยนะครับแข็งกระด้างต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้น นะครับเราเปิดกุรอานเราเปิดบรรยายนะครับในรถนะครับเพื่อที่จะให้ลูกๆของเราเนี่ยได้เห็นพฤติกรรมของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ นะครับว่าพ่อแม่นี่ชอบฟังบรรยายนะครับพอเวลาเราแก่ตัวลูกจะได้รู้ว่ามีบรรยายที่ไหนก็อยากจะชวนพ่อแม่ไปฟังเพราะพ่อแม่ชอบฟังบรรยายนะครับและลูกๆก็จะอยู่ในบรรยากาศที่ นะอย่างน้อยถ้าอยู่ในรถอยู่ในบ้านนะครับทำอะไรด้วยกันเนี่ยมันก็จะได้ยินนะครับการนะซีฮัตการตักเตือนของวิทยากรต่างๆที่นำเอาเนื้อหาสาระ สำคัญสำคัญเนี่ยนะครับมาพูดออกรายการวิทยุ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับเรานะครับอาลาบิซิกริลลาฮิตัตมาอินนุลกุลูบนะครับพึงทราบเถอะว่าการรำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยทำให้หัวใจเนี่ยเกิดความสงบนิ่ง ฉะนั้นวันนี้พี่น้องตั้งคำถามเลยนะครับเราละหมาดแล้วหรือยัง นะครับเพราะการละหมาดเป็นส่วนหนึ่ง นะครับของการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำถามที่สองนะครับเราได้อ่านอัลกุรอานแล้วหรือยัง คำถามที่สามเราได้มีการซิกเกตมีการซิกรุลลอฮ์ต่ออัลลอฮ์ตะอาลาแล้วหรือยัง ที่พูดอย่างนี้เนี่ยเพราะอะไรครับไม่สนับสนุนนะครับในการละหมาดเสร็จแล้วลุกเลย ละหมาดเสร็จแล้วลุกเลยนะครับไม่ได้มีการทำตามแบบฉบับแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากละหมาดเสร็จนบีจะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์นบีจะไม่ลุกเลยพี่น้อง ใครที่ละหมาดเสร็จแล้วลุกเลยนั่นแปลว่าอะไรไม่ได้ซิกเกตต่ออัลลอฮ์ตะอาลานะครับเพราะฉะนั้นการซิกเกตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะทำให้หัวใจของพวกเราสงบ เมื่อหัวใจของพวกเรามันวุ่นวายนะครับฟิตนะห์ต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับคนบางคนเนี่ยบางวันเนี่ยในหัวนี่มีแต่เรื่องนะครับและเรื่องที่ว่านี่มีแต่เรื่องไม่ดีทั้งนั้นแหละนะครับเกิดอยู่ในหัวของเราอยู่ตลอดเวลา นะครับเป็นเรื่องที่ทำให้เราเนี่ยกุ้มอกกุ้มใจ ไม่สบายใจนะครับชีวิตในแต่ละวันเนี่ยมีแต่เรื่องกัดกุ้มทั้งนั้นเลย อะไรจะทำให้ หัวใจของเราเนี่ยเกิดความสบายใจ จะทำให้ขจัดซึ่งความกัดกุ้มเหล่านั้นเนี่ยออกจากตัวเราไปได้พี่น้องก็คือการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ เราจะกลับไปหาอัลลอฮ์เนี่ยพี่น้อง เราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ นะในสภาพที่เรานั้นมีความ สบายใจมีความสงบนิ่งนะครับแล้วก็เป็นมีหัวใจที่ปลอดภัยนะครับหัวใจที่ปลอดภัย หัวใจที่ปลอดภัยเนี่ยนะครับเป็นหัวใจของมุมินผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺตะอาลา ปราศจากข้อบกพร่องใดๆนะครับข้อบกพร่องที่ว่าดังกล่าวก็คือหัวใจที่ไม่ทำชีริกใหญ่ หัวใจที่ไม่ทำชีริกเล็ก นะครับแล้วยืนยันในการเป็นเจ้าให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะวันที่เรากลับไปหาพระองค์อัลลอฮฺตะอาลานั้นเนี่ยนะครับไม่มีใครสามารถช่วยเราได้แล้ว นะครับยกเว้นผลงานของเราเท่านั้นเอง มีอายะหนึ่งในซูเราะห์ชุอะเราะห์นะครับอายะที่88 89บอกอย่างนี้ครับ อะอูซุบิลลาฮิมินชัยฏอนิรเราะญีมยะมะลายันฟะอุมาลุนวะลาบะนูนะวันซึ่งที่ทรัพย์สมบัติและบรรดาลูกหลานทั้งหลายจะไม่ยังประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น พี่น้อง มีเงินเยอะแยะนะครับมีทรัพย์สมบัติมีเครื่องอำนวยความสะดวกมากมายแค่ไหนก็ตามแต่พอตายไปแล้ว มีประโยชน์ไหมครับ วันที่เราลงหลุมไปแล้วไม่มีประโยชน์วันกิยามัต นะครับทรัพย์สินเงินทองจำนวนมากเกียรติยศชื่อเสียงของเรามีประโยชน์ไหมครับไม่มีประโยชน์ช่วยเหลืออะไรเราไม่ได้เลย วะลาบานูนะลูกหลานจำนวนมากนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรเราได้ไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนั่นก็คือวันกิยามัต อิลลามันอัตัลลอฮะบิกอลบินซะลีมเว้นเสียแต่คนที่ไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยหัวใจอันปลอดภัย หัวใจอันปลอดภัยคืออะไรล่ะกอลบุลมุมินุนคอลินนะครับมินัลอิลละติวะยัชฮะดุบิอันนะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์หัวใจที่ มีความศรัทธามีความเชื่อมั่นนะครับปราศจากข้อบกพร่องใดๆนะครับไม่ทำชีริกใหญ่ไม่ทำชีริกเล็กนะครับแล้วก็ยืนยันในการเป็นเจ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าหัวใจของผู้ศรัทธานั้นย่อมแตกต่างกับบรรดาหัวใจของกุฟฟาร์ของคนที่เป็นมุนาฟิกโดยสิ้นเชิง เพราะหัวใจของคนที่เป็นกุฟฟาร์นะครับกุลูบุลกุฟฟาร์วัลมุนาฟิกีนกุลูบุนมารีดอ เป็นหัวใจที่มีโรคพี่น้องโรคที่ก่อให้เกิดความเสียหายบนหน้าแผ่นดินโรคแห่งความสงสัยนะครับ โรคแห่งความสงสัยโรคแห่งความไม่มั่นอกมั่นใจ นะครับอัลลอฮ์บอกในซูเราะห์บะเกาะเราะห์ฟีกุลูบิฮิมมะรัดในหัวใจของพวกกุฟฟาร์มุนาฟิกเหล่านี้เนี่ยมีโรค นะครับฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายถ้าเรายังสงสัยเรายังไม่แน่ใจ นะครับเรายังไม่มั่นอกมั่นใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าหัวใจของเราไม่ใช่หัวใจของผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงหัวใจของเรากำลังจะกลายเป็นหัวใจของคนที่เป็นมุนาฟิกนะครับกำลังจะกลายเป็นหัวใจที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับกุฟฟาร์ นะครับขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะครับอย่าให้เป็นอย่างนั้นเด็ดขาด และสิ่งที่เรานั้นจะต้องป้องกันก็คืออย่าให้หัวใจของเรานั้นแข็งกระด้าง นะครับไม่อ่อนโยนนะครับหัวใจที่แข็งกระด้างเป็นยังไงครับหัวใจที่แข็งกระด้างอัลลอฮฺตะอาลาบอกในซูเราะห์อัซซุมัรบอกฟะไวลุลลิลกอซียะติกุลูบุฮุมมินซิกริลลาห์ความหายนะจะเกิดขึ้นกับหัวใจที่แข็งกระด้างซึ่งหัวใจของพวกที่แข็งกระด้างนั้นไม่รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ แข็งกระด้างห่างไกลจากการรำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลากุลูบุลลาตัซกุรุลลอฮะ นะครับก็คือหัวใจที่ไม่รำลึกถึงอัลลอฮ์กุลูบุนกอซียะตุนนะครับหัวใจบรรดาหัวใจที่แข็งกระด้างลาตาลีนูวะลาตักชูอูไม่อ่อนโยนไม่นอบน้อมถ่อมตนลิซิกริลละห์ที่จะรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราเป็นอย่างนั้นไหมนะครับฉะนั้นพอเวลามีคนมาเตือนมีคนมาบอกมีคนมาแนะนำเรื่องดีๆนะครับชักชวนในเรื่องดีๆที่เกี่ยวกับศาสนา พี่น้องพิสูจน์ตัวเองได้ ถ้าเราปฏิเสธเราแข็งข้อนะครับกับเรื่องดีๆนะครับที่เขาชวนเราไปฟังบรรยายที่เขาชวนเราไปเรียนรู้ในเรื่องศาสนานะครับเรามีพฤติกรรมที่ต่อต้านนะครับมีพฤติกรรมที่แข็งข้อนั่นบ่งชี้ถึงหัวใจของท่านนะครับเป็นหัวใจที่แข็งกระด้างนะครับเป็นหัวใจที่ไม่นอบน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็หัวใจอย่างนี้อัลลอฮฺตะอาลานั้นจะทรงผนึกนะครับหัวใจเหล่านี้ไม่ให้ได้ยินในเรื่องราวที่ดีๆอีกต่อไป นะครับก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะครับให้พวกเรานั้นมีหัวใจที่อ่อนโยนมีหัวใจที่นะครับนุ่มนวลนะครับ สยบนะครับเพื่อการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับเราอย่าเป็นคนที่หันหลังให้กับศาสนาของพระองค์นะครับอย่าเป็นคนที่เมื่อมีใครมาบอกมีใครมาชี้นำนะครับเราก็หันหลังเราก็ไม่ใส่ใจนะครับไม่ว่าจะเตือนนะ ก่อนจะเตือนเป็นยังไงหลังเตือนเราก็เป็นอยู่อย่างนั้นไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกคนที่อธรรมยิ่งเนี่ยพี่น้องรู้ว่าไหมว่าเป็นใคร นะครับในอัลกุรอานซูเราะห์กาฟีนะครับบอกเอาไว้อายะห์ที่57พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่ามันอัซลามุมิมมันซุกกิรบิอายาติร็อบบิฮิฟะอะรอดอันฮาวะนะซียมากัดดะมัตยะดาฮุ นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอก ผู้ที่จะอาธรรมและผู้ใดเล่าจะอาธรรมยิ่งไปกว่าผู้ที่ถูกตักเตือนนะครับ มิมมันซุกกิรผู้ที่ถูกเตือน ให้รำลึกถึงโองการของพระผู้อภิบาลของเขา นะครับ พอเตือนแล้วทำไมล่ะครับฟะอารอดอันฮานะครับ พอเตือนแล้วเขาก็หันหลังห่างออกไป ผินหลังนะครับ พอถูกเตือนให้รำลึกถึงโองการต่างๆของอัลลอฮ์ นะครับไม่ว่าจะเป็นโองการใดอยู่ในซูเราะห์ใดนะครับบอกกับเขาแล้ว นะครับฟะอารอดอันฮาเขาก็ผินหลังให้กับโองการของพระองค์ คนอย่างนี้เนี่ยเป็นคนที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกนะครับว่าเป็นคนที่อาธรรมยิ่ง นี่เป็นคนที่อาธรรม นะครับอาธรรมกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะนะซียามากัดดะมัต แล้วก็ลืมสิ่งที่มือของเขาทั้งสองได้ประกอบเอาไว้ นะครับสิ่งที่มือตัวเองได้ทำเอาไว้ในเรื่องที่ไม่ดีในเรื่องที่เป็นเรื่องชั่วนะครับในเรื่องที่ผิดต่อหลักการของศาสนา นะครับฉะนั้นเมื่อเราถูกทำให้รำลึกถึงโองการของอัลลอฮ์นะครับเราจะต้อง น้อมรับ ฟังซามิอะนาวะอะตอนาเรามีหน้าที่ที่จะซามิอะนาได้ยินแล้ววะอะตอนาเราภักดีแล้ว นะครับเราจะไม่แข็งข้อเราจะไม่ขัดขืนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่านี่เป็นสิ่งที่จะชี้ให้เห็นว่าการแข็งข้อการที่เราผินหลังนั้นนะครับเป็นคนที่อาธรรมต่อตัวเองอย่างยิ่ง นะครับผู้ที่ถูกตักเตือนหรือชี้แนะนะครับด้วยกับโองการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเขาก็หันหลัง นะครับหันหลัง นี่เป็นลักษณะหนึ่งเลยของคนที่อาธรรมนะครับหันหลังไม่สนใจหรือเพิกเฉยนี่ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับไม่สนใจไม่แยแสแกจะพูดอะไรแกก็พูดไปก็แล้วกันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข้านะมีไหมพฤติกรรมอย่างนี้พี่น้อง นะครับรวมไปถึงการต่อต้าน นะครับบางคนเนี่ยไม่สนใจหรือเพิกเฉยเฉยๆเนี่ยนะครับมันก็ยังไม่มีปัญหาแต่บางคนเนี่ยนะครับต่อต้านเลยก็มีกลั่นแกล้งเลยก็มีนะครับเช่นนะบ้านเนี่ยอยู่ติดกับบาแลนะครับเมื่อมี คณะกรรมการเขาเอาครูบาอาจารย์ไปสอนศาสนาที่บาแลนะครับบ้านอยู่ติดกันแกล้งซะเลยเปิดเพลงให้ดังเอาไว้ นะครับแกบรรยายฉันก็เปิดเพลงเห็นไหมอย่างนี้เขาเรียกว่าต่อต้านกันแกล้งนะครับไม่พออกพอใจ นะครับคนอย่างนี้เนี่ยนะครับก็คือคนที่อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าเป็นผู้ที่อธรรมยิ่ง นะครับเป็นพฤติกรรมของคนที่อธรรมยิ่งเป็นพฤติกรรมที่เลวอย่างมากทีเดียวพี่น้อง นะเขาสอนศาสนาไอ้นี่เปิดเพลงมีไหมอย่างเงี้ยมีนะ ผมจะบอกให้นะครับกลั่นแกล้งนะบางคนเนี่ยไปกลั่นแกล้งเขาอย่างนี้นะครับกลั่นแกล้งต่อต้านนะครับไม่อยากที่จะให้มีการบรรยายที่นี่นะครับเสียงมันรบกวนชาวบ้านไปฟ้องเขตอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับไปฟ้องเขตเพื่อที่จะให้เขตมาตักเตือนนะครับซึ่งแน่นอนเหลือเกินว่า ถ้ามุสลิมด้วยกันเองนะครับที่อยู่รอบๆข้างเนี่ยเขาพร้อมอกพร้อมใจที่จะมาเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนานะครับเมื่อมีการเรียนการสอนแต่เรากลับกลายเป็นคนเดียวนะครับที่เป็นแกะดำในฝูงแกะขาวที่ไม่อยากจะฟังในเรื่องราวของศาสนา นะครับอย่างนี้นะครับนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นท่านคือคนที่เลวที่สุดที่อัลลอฮ์ปิดหัวใจของท่านไปแล้ว นะครับฉะนั้น นะครับการหันหลังให้กับศาสนา ถือว่าเป็นอะไรครับเป็นการอาธรรมต่อตัวเองที่ร้ายแรงที่สุดชนิดหนึ่งเลยนะ การอาธรรมหันหลังนะครับการหันหลังให้กับศาสนา หันหลังไม่สนใจไม่แยแสไม่สนใจเพิกเฉยต่อต้านกลั่นแกล้ง นะครับถือว่าเป็นการอาธรรมต่อตัวเองที่ร้ายแรงที่สุดนะครับผลเสียเนี่ยจะเกิดขึ้นมากมายเลยเกิดขึ้นกับใครบ้างครับผลเสียเนี่ยเกิดขึ้นต่อตัวของตัวเอง นะครับคนในกำปงก็ไม่อยากจะคบด้วย นะครับคนในกำปงก็ไม่อยากไปมาหาสู่เพราะอะไรเพราะไอ้คนคนนี้ไอ้ขัวบ้านนี้มันชอบต่อต้านไอ้ผัวบ้านนี้มันกลั่นแกล้งไอ้ผัวบ้านนี้มันไม่เอาศาสนาพี่น้อง แล้วต่อไปเนี่ยถ้ามีลูกมีหลานเนี่ยใครก็ไม่อยากจะยกลูกสาวให้บ้านนี้นะครับมันลามไปถึงอีกหลายๆเรื่องพี่น้องนะครับพอคนสืบไปสืบมาบ้านหลังนี้ไม่เคยละหมาดเลยไม่เอาศาสนาด้วยซ้ำไป นะครับจะไปขอลูกสาวบ้านนี้ทุกคนก็เบิร์นหน้าหนีทั้งหมดไม่อยากจะคบหาสมาคมด้วยนี่เป็นผลเสียที่เกิดขึ้นจากคนรอบๆข้างในกำปงนะครับหรือในสังคมแล้วก็จุดจบเป็นยังไงอ่ะนะจุดจบของเขาเมื่อเขาตายจากโลกดุนยานี้ไปแล้วพี่น้องในขณะตายคนไปละหมาดก็อาจจะมีน้อยนะครับเพราะกลายเป็นคนไม่ดีรู้ว่าไอ้คนนี้ตายหัวนี่ตายก็ไม่อยากจะไปเยี่ยมมายัดเพราะอะไรเพราะตอนมันมีชีวิตอยู่มันกลั่นแกล้งมันต่อต้านนะครับไม่อยากจะฟังในเรื่องราวศาสนาและก็พอ ละหมาดมายัดตัวเองก็ไม่อยากจะมีคนไปละหมาดไม่อยากจะมีคนไปขอดุอาให้ตัสบีฮ์ปากหลุมก็ไม่มีคนจะขอดุอานะครับนี่คือสิ่งที่มันส่งผลนะครับหลังจากที่ตัวเองต้องตายจากโลกดุนยานี้ไปพอไปอยู่ในหลุมกุโบร์พี่น้องความน่าสะพรึงกลัวการทดสอบการทรมานอย่างมากมายสำหรับคนที่ นะครับอาธรรมต่ออัลลอฮ์ ไม่ฟังโองการของอัลลอฮ์ผินหลังให้กับโองการของอัลลอฮ์มันจะเกิดขึ้นอีกนะครับเมื่อไปอยู่ในหลุมกุโบร์ นี่เป็นผลเสียที่มันตามมาในโลกอาคิเราะห์นะครับที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นจะทรงลงโทษคนที่หันหลังไม่ใส่ใจนะครับต่อศาสนาของพระองค์วะอียาซุบิลละห์ขอดุอาต่ออัลลอฮ์กันนะครับให้พวกเราทั้งหลายนั้นเป็นหัวใจที่รำลึกถึงพระองค์หัวใจของเราก็จะได้สงบนิ่งขอดุอาต่อพระองค์ให้เราพ้นจากการที่เรานั้นหันหลังให้กับศาสนาของพระองค์นะครับเพื่อที่เราจะได้พ้นจากการลงโทษของพระองค์ในหลุมกุโบร์และในวันอาคิเราะห์วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ กุดซีย์ พันธ์ประเสริฐชัย ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม